สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวบ้าน by Capital Asset นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าโครงการของ พาร์คเวย์ ชาเล่ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนรามคำแหง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านข้างนี้นะคะกำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งห่างจากสถานีเคหะรามคำแหงเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยค่ะ ในอนาคตเดินทางสะดวกแน่นอนค่ะ ด้านหน้าโครงการนะคะ ก็จะมีทั้ง Big C Lotus และ Home Pro ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าบ้านของเราจะเป็นยังไง ตามไปดูกันค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่รีโนเวทแล้วเรียบร้อยโดยทีมงานมืออาชีพของทาง Capital Asset ค่ะ แบบบ้านเดิมจะชื่อว่า Clover นะคะ เนื้อที่ขนาด ห้าสิบสี่ ตารางวา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตรนะคะ มาในฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะคะ ทำให้มีพื้นที่รอบตัวบ้าน เราจึงทำการปูหญ้าด้วยหญ้ามาเลนะคะ ซึ่งดูแลง่ายมากๆ และสบายตาน่าอยู่มากๆค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสีภายนอกรอบตัวบ้านนะคะ สีภายนอกนะคะ เราได้ทำการทาสีใหม่ รวมถึงเราได้ปูพื้นกระเบื้องลานจอดรถใหม่ด้วยค่ะ และหลังคานะคะ เป็นหลังคาระแนงไม้นะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านค่ะ พอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่าบ้านสว่างไปด้วยประตูกระจกและหน้าต่างกระจกค่ะ ซึ่งหน้าต่างกระจกที่เราเห็นอยู่ทางด้านนี้นะคะ เป็นหน้าต่างกระจกเห็นวิวแบบพาโนรามานะคะ ทำให้บ้านเราดูโปร่งสบายและไม่ทึบจนเกินไปค่ะ ซึ่งถือว่าทางโครงการออกแบบมาดีมากๆเลยค่ะ โถงด้านล่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เราได้ทำการทาสีภายในใหม่ทั้งหมดนะคะ รวมถึงได้ปูพื้นกระเบื้องใหม่และติดตั้งระบบไฟดาวไลท์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะ ออกแบบหน้าต่างกระจกทำให้ดูโปร่งสบายและดูไม่ทึบ อีกทั้งยังมีเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆ ซึ่งอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ จะเป็นลานซักล้างค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ จะอยู่ทางตรงข้ามกับทางห้องครัวนะคะ ห้องน้ำทุกห้องเราได้ทำการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหลังค่ะ เราดูชั้นแรกกันไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ห้องแรกที่เราจะไปดูนะคะ คือห้อง Master Bedroom ตำแหน่งของห้องนี้นะคะ จะหันไปทางหน้าบ้าน มีขนาดกว้างขวางนะคะ และมีห้องน้ำในตัวซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ และยังมีนะคะ ประตูเชื่อมต่อไปยังระเบียงด้านนอกด้านนี้ด้วยนะคะ ถัดออกมาจะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ขนาดรองจากห้องนอน Master Bedroom ตำแหน่งของห้องนี้นะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือหันหน้าเข้าหาตัวบ้าน สามารถใส่เตียง ห้าถึงหก ฟุตได้นะคะ และก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้องนอนที่สาม ซึ่งเป็นห้องนอนสุดท้ายนะคะ ตำแหน่งของห้องนอนนี้นะคะ จะอยู่ทางขวามือของตัวบ้านค่ะ สามารถใส่เตียง สามถึงห้า ฟุตได้ และติดตั้งเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ถัดออกมานะคะ จะเป็นห้องน้ำชั้นที่สอง ซึ่งตกแต่งด้วยกระเบื้อง two-tone นะคะ ซึ่งทำให้ดูสะอาดและสบายตามากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านเดี่ยวหลังมุมของ พาร์คเวย์ ชาเล่ ทำเลนี้ถือว่ามาไวไปไวมากๆเลยนะคะ เพราะติดรถไฟฟ้าสายสีส้ม ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ฝากกดติดตาม กด Subscribe หรือติดตามได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ